สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอินทผลัมนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เอฟ ซี ของติ๊กตั๊กนะคะ วันนี้นะคะติ๊กตั๊กก็ พาเพื่อนๆมาเข้าสวนตามเคยนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆนะคะมา ห่ออินทผลัมนะคะ เพราะว่า ลูกโตแล้วนะคะเพื่อนๆ พร้อมที่จะห่อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีห่อกันเลยค่ะเพื่อนๆตามติ๊กตั๊กมาเลยค่ะ ตอนนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เริ่มมีฝนนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มีพายุฝนตกนะคะ ทำให้สวนติ๊กตั๊กก็เขียวชอุ่มขึ้นมา ทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ มีฟักทองมีต้นพริกนะคะ ล้วนแต่เป็น ไร้สารทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะห่อต้นไหนก่อนดี ห่อต้นนี้ก่อนแล้วกันนะคะเพื่อนๆมาดูวิธีการห่อกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆทีนี้ติ๊กตั๊กก็จะพาเพื่อนๆมาห่อนะคะ อินทผลัมให้ดูนะคะคือทลายนี้นะคะ อายุก็ประมาณเจ็ดสิบห้าวันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ติ๊กตั๊กก็คัดลูกออกแล้วนะคะก็จะคัดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคัดออก นะคะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ติ๊กตั๊กก็จะห่อไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆถ้าลูกโตขึ้นมาอีกนะคะถ้า นี่ติ๊กตั๊กก็จะมาคัดอีกรอบเป็นรอบที่สองนะคะ อันนี้เป็นผ้าสปันบอลนะคะ อันนี้เราจะกันแมลงด้วยนะคะเพื่อน กันสิ่งสกปรกต่างๆที่มาเกาะติดอินทผลัมของเรานะคะเพื่อนๆ คุมเข้ามาเลยค่ะเพื่อนๆ เราคุมเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนเราคุมเข้ามาแล้วเราก็ จับเข้านะคะ แล้วก็มัดเลยนะคะเพื่อนๆ จัดดีๆแล้วก็ มัดเลยค่ะ อันนี้จะกันแมลงกัน สิ่งสกปรกที่ลอยมากับอากาศนะคะเพื่อนๆ
วิชัยอยู่บนใสเบอร์สอง วันสิมาปราศัยพ่อกับพี่กับน้อง ฝนฟ้าบ่อำนวย
มัดเลยค่ะ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ
ก็เลยบ่ได้มา มือแรงขอแก้โตไม่ได้พี่น้องเด้อ มือแรงนี่พ่อกับทีมงานผู้สมัครนายกเทศมนตรี นายวิชัยอยู่บนใส เบอร์สอง วิชัยอยู่บนใสเบอร์สองพร้อมทีมงานผู้สมัครสอท่อทั้งหกท่าน
ฝั่งนี้ก็รวบเลยนะคะเพื่อนๆ
ที่มาพบกับพี่กับน้อง ปราศัยแถลงนโยบายผลงานที่ได้เห็นได้ทำมา กับพี่กับน้องชาวบ้านนาเล่าหมู่ที่สองหมู่ที่สิบเอ็ด อยู่ลานวัดอินทนนท์ทางออกไปบ้านสายใจสี
ค่ะ
เวลาตั้งแต่
สำหรับทลายนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้
เป็นต้นไป เมื่อคืนนี้บ่ได้มา
สั้นอยู่นะคะเพื่อนๆ
ตกฟ้าห้อง
เดี๋ยวถ้าทลายต่อไปติ๊กตั๊กก็จะตัดยาวกว่านี้นะคะ
มาละลาพี่น้อง
เพื่อ
แต่ว่า
เวลาลูกโต จะได้ไม่
เต้าตก
เบียดกันเกินไปนะคะเพื่อนๆค่ะ
บ่ได้เว้าบ่ได้ปราศัยกับพี่กับน้อง
แล้วเราก็ทำแบบนี้ทุกทลายเลยนะคะเพื่อนๆ ทำทุกทลายจนครบทุกสวนนะคะ
พี่น้อง
แบบนี้ติ๊กตั๊กก็ก็จะห่อให้เสร็จนะคะ ทยอยห่อให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าถึงเวลาที่จะห่อแล้ว นี่ก็เป็นทลายที่ติ๊กตั๊กห่อเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เพิ่งห่อเสร็จไปสองสองต้นนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถ้าห่อแล้วก็จะมี อีกรอบนึงนะคะ ก็จะเป็น กระดาษนะคะ ป้องกันน้ำนะคะเพื่อนๆ แต่เราเอาผ้าสปันบอลมา ก่อนนะคะ รอ กระดาษที่จะมาคลุมอีกรอบที่สองนะคะเพื่อนๆ ก็ห่อประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ติ๊กตั๊กลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ติ๊กตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ